เอ่อเอ่อสวัสดีครับ
ดีครับ
กราบกราบเรียนคุณครูไหมวะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมเมื่อกี้ก็กราบเรียนไปแล้วนะอ่าวันนี้เราจะมา present ซองแม็กธรรมดาที่ติดหัวเวท
เอามันเลยยิงมันยิงมันยิงมันเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยกับ fast mag ที่ไอ้เหี้ยนี่มันโง่โง่เสียดายตังค์ซื้อมานะอันละตั้งสามร้อยกว่าบาทไอ้คู่ละสามร้อยกว่าบาท
มึงพูดอย่างนี้กูเสียหมดจ้ะ
เออก็ก็มึงโง่มึงเองอ่ะมึงดูดิมึงดูดิเห็นไหมเออโคตรแม่ง ดูดูดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งซื้อมาอันละร้อยหนึ่งมันซื้อมาสามอัน คือแม่งฉลาดมากสำหรับคนเล่นปืน
มันก็อยากได้เหมือนกันอะ
กูอยากได้ไม่มีตังค์วันนี้เราจะมา present นะการเปลี่ยนแม็กเร็วกระสอบแม็กธรรมดาก่อนปั๊บดูนะครับแม็กหมด standard นะแม็กหมดแม็กหมด standard เปลี่ยนแม็กถ้า double mag แม็กหมดแม็กหมด
เอา
ไม่อยู่
นี่เสียดายแม็กเหรอ
ซื้อ
เฮ้ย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 
ทำ
มันลื่นกว่าเฮ้ย
เบ beta mag ไอ้เหี้ยอย่าอย่า
มันลื่นกว่า
เอา
มันลื่นกว่า
เฮ้ยกูกว่าจะหามาได้นะไอ้เหี้ยแม่ง
เกิดการเถียงกันนิดนึง
ไปไปโชว์ fast mag ของมึงอะ fast mag
เฮ้ยเหี้ยหลายบอกเนี่ย
fast mag เราๆของมึงอะไป
เออ
ไป
อืม
แม่งโคตรเสียดายตังค์เลยสามร้อยกว่าบาท
พูดต่อพูดต่อ อันนี้แบบไหนเนี่ย
คิดได้ไงวะ อันนี้แบบเป็นฟาสไหมครับ
เออ
คนเร็ว
เอาเร็วสิครับเร็วสิครับ
ดึงง่ายสบาย
เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์นิดนึง
ปกติแล้วครับ ปกติคนทั่วไปนะปกติคนทั่วไปนะเขาจะติดอยู่ตรงแถวๆอกกระเวสแต่ไอ้เหี้ยนี่ติดคว่ำแล้วเวลาวิ่งนะครับมันบอกว่าไม่หลุดแต่เวลาวิ่งทีไรแม่งเราอยู่แม็กเดียวแต่จะเปลี่ยนแม่งคำหา
เก็บทุกตา
อ่ะอ่ะอ่ะจัดการจัดการเร็วเร็วดึงไม่ออกเหรอ
ครับ อืมทดลองยิง
สามพอเปิ้ลโอ้ย double mag ก็ double mag เอาเอาเอา double mag ครับลูกพี่ double mag ครับลูกพี่
เฮ้ย
double mag ลูกพี่
ไม่มีเว้ย
เอาเอากูให้ใหม่กูให้ใหม่กูให้โอกาสใหม่กูให้โอกาสใหม่
อันเนี้ยปืนเช่าครับ
เอา
ดูดูไหมปืนเช่าครับปืนเช่าดูครับแม่นสัสสัส
แหมปืนกูแม่งเน่าหมดเลยเนี่ยบอดก็ไม่ตรงบอดเลยเออเมื่อกี้มันยิงกูนี่หว่า
อืม
ปล่อยลงไปเอามือไว้หัว
ล้มแล้วต้องซ้ำ ล้มแล้วต้องซ้
มือไว้หัวมือไว้หัวปลดอาวุธก่อนกู
จับมันจับมัน
ปลดอาวุธก่อนถือไว้ปลดอาวุธถือไว้หมอลงไป
โอ้ย
ปลดอาวุธก่อนกูแม็กออกมา
โอ้ยสูไม่ทำบาปกูเออ
ำตื้อคนเดียว
เออ เออ
ยิงซ้ำ ยิงซ้ำ
เออเฮีย
มึงเป็นไงล่ะมึงยิงกูดีนัก
มันหนึ่งกูดิ มันหนึ่งกูดิ เออ
มึงยิงกูทำไมล่ะเมื่อกี้
อย่า
อย่า spoil อย่า
อ๋อ
spoil
แสบแสบ
แม่งดอกแรกไอ้เหี้ยยืนอย่างนี้ใกล้ๆกูเลยเนี่ย
มาหนึ่งหนึ่งกันเฮ้ย
ไปไป วันนี้
เออข้องใจข้องใจหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอคลิปหนึ่งหนึ่งกับกับมันครับเจอกันเจอกันคลิปหน้า
เอ้ยกูเล่นด้วยสองหนึ่ง
สองหนึ่งเหี้ยอะไรกูหนึ่งก็จะตายห่าอยู่แล้ว
ลุมมึงลุมมึง
โอ้โหเหี้ยเหนื่อย
อ่ามามา